มันดูถูกคนไทยมันดูถูกประเทศไทย
Oh.
Hey man, what's up?
คนดูปุ๊บเขาก็คิดว่าประเทศไทยเนี่ยล้าหลังเป็นประเทศที่3
จะไปไหนครับ
Please take us to the sunrise.
มึงถอดโฆษณาออกเลยไอ้แอปเปิลไอ้ไอโฟน มึงถอดโฆษณาออกเลย โฆษณาที่มึงเอามาทำนั่นน่ะมึงไม่ให้เกียรติคนไทย มึงเลวมาก กูขอประณาม กูขอประณามจริงๆโฆษณาของมึงเนี่ย คิดว่าน่าจะมีคนน่ะได้ดูบ้าง แต่ว่ากูไม่เอาโฆษณาของมึงมาเปิดไอ้นี้ มึงเอาถอดโฆษณาออกเลยแล้วมึงลื้อเลย ลื้อบริษัทมึงที่สร้างออกมาตรงสี่แยกราชประสงค์ฝ่าฝืนกฎหมายอยู่คนเดียวในประเทศไทยอภิสิทธิ์ชน ผู้ใหญ่มีอำนาจในบ้านเมืองยอมให้ฝรั่งมาทำแบบนี้ได้ยังไง มันยังไม่เคยเห็นค่าของคนไทยเลย มันดูถูกคนไทยมันดูถูกประเทศไทย ทำภาพยนตร์โฆษณาออกมาก็ สร้างที่มันโกหกตอแหลหลอกลวงประชาชนทั่วโลก คนดูปุ๊บเขาก็คิดว่าประเทศไทยเนี่ยล้าหลังเป็นประเทศที่สาม ล้าหลังไปอีกตั้ง100 ปีทั้งที่สิ่งที่มึงสร้างมันไม่เป็นความจริงเลย มันไม่เป็นความจริงมันเป็นการประจานการท่องเที่ยวของไทย และมึงยังไม่เกรงใจประเทศไทยว่าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองให้เกียรติมึงขนาดไหน มึงมาทำมาหาแดกในประเทศไทย ทั่วประเทศเป็นหมื่นหมื่นแห่งสวยงามที่สุดในโลก สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ดีๆที่เป็นวัฒนธรรม วัดวาอารามที่สวยงามที่สุดในโลกเราได้รับรางวัลที่4ของโลกว่าเป็นประเทศที่สวยงามที่สุดในโลก มึงไม่เอาออกไปสู่สายตามึงเอาแต่เรื่องเหี้ยๆเร็วๆซึ่งมันไม่ใช่เรื่องของประเทศไทยอ่ะ มึงถ่ายประตูน้ำเนี่ย มึงก็ไปทำภาพให้มันสกปรก ทั้งที่ประตูน้ำมึงรู้หรือเปล่า เฉพาะบ้านกูเนี่ยหลังหนึ่งเนี่ย2 คูหาเนี่ย190 ล้าน โรงแรมอินทราเนี่ย20,000 ล้าน มึงรู้หรือเปล่า ที่ตรงสี่แยกประตูน้ำน่ะ แพลตินัมประมูลไป10,000 กว่าล้าน ที่ดินเปล่าๆยังไม่ได้สร้าง รู้หรือเปล่า สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่สวยงามมึงไม่ถ่ายทำลงไป ในภาพยนตร์โฆษณาของมึง
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆสาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ